นี้เจ้าหน้าที่ต้องมีการตรวจคัดกรองชาวเกาหลีใต้บริเวณจุดคัดกรองชั่วคราวนะคะเพื่อที่จะจำกัดพื้นที่กลุ่มคนที่เดินทางไปยังโบสถ์ซารังเจอิลในกรุงโซลเมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาเนื่องจากมีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า แบบกลุ่มก้อนอย่างที่บอกกันไว้คือเชื่อมโยงกันกับกลุ่มที่เข้าร่วมพิธีการทางศาสนานะคะล่าสุดนี่มีผู้ป่วยยืนยันที่เชื่อมโยงกับโบสถ์ซารังเจอิลแล้วทั้งหมด สามร้อยสิบห้า คนค่ะสมาชิกของโบสถ์ถือว่าเป็นกลุ่มใหญ่ที่สุดกลุ่มหนึ่งในกรุงโซลและมีสมาชิกประมาณ สามพันสี่ร้อย คนได้รับการร้องขอจากทางการเกาหลีใต้ให้กักตัวเองไว้ก่อนซึ่งสำนักข่าว บี บี ซี ก็รายงานว่าเกาหลีใต้พบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า คนเมื่อวันอาทิตย์ก็ถือเป็นครั้งแรกตั้งแต่มีนาคมที่เกาหลีใต้มีผู้ติดเชื้อรายใหม่มากกว่า สองร้อย คนนะคะนอกจากนี้มีรายงานผู้ป่วยเพิ่มเติมอีก หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด คนเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาซึ่งก็ถือว่าเป็นวันที่สี่ติดต่อกันที่ตัวเลขการติดเชื้ออยู่ในตัวเลขสามหลักทำให้จำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า สะสมในประเทศณเวลานี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยสิบห้า คนค่ะ